ค่ะ แอบดูตอนประมาณแบบเที่ยงคืน ตัวเลขเที่ยงคืน เมื่อวานนี้นะคะ ปรากฏว่าตัวเลขที่ปิดตลาดของทองคำไม่สามารถ จริงๆไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญได้ แต่ว่าพอปิดมันก็มันอาจจะไม่ได้ต่างมากนัก แต่ว่าทำให้เดือนสิงหาคมเราเลยไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่ได้บวกเป็นเดือนที่ห้าต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับ ก็ปิดสิ้นเดือนสิงหาคมไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ทำให้เดือนสิงหาคมเนี่ยปิดตลาดอ่อนตัวลงมาประมาณ เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ถือว่าเป็นการปิดตลาดในแดนลบหลังจากบวก ติดต่อกัน สี่ เดือนทำการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าราคาทองคำยังสามารถเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ได้นะครับ ทองคำยังได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนครับจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าหรือปรับฐานลงจากกระแสการคาดการณ์การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ ซึ่ง นักลงทุนเริ่มมีการคาดการณ์ต่อแนวโน้มของดอลลาร์สหรัฐครับในทิศทางที่มีลักษณะของการปรับฐานและอ่อนตัวลงต่อในอนาคตครับ รวมทั้งยังมีการปรับการคาดการณ์เกี่ยวกับการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำของเฟดต่อเนื่องนะครับ คาดว่าเฟดเนี่ยจะมีการ คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม ต่ออย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะ สองถึงสาม ปีนะครับ จากการที่มีการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อโดยใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ย การคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยครับ ที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง จนกลับเข้ามาหนุนและกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ที่สวนทางกับดอลลาร์อย่างชัดเจนนะครับ ประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวลงในเดือนสิงหาคมประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดิ่งรัวดิ่งตัวลง สี่ เดือนติดต่อกัน รวมทั้งดัชนีดอลลาร์ในเดือนสิงหาคม มีลักษณะของการทิ้งตัวหรืออ่อนตัวลงย่ำแย่ที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยครับ แนวโน้มดอลลาร์ที่มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่เป็นลบนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำยังสามารถทรงตัวในระดับสูง แล้วก็ยังมีลักษณะของการค่อยๆขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในช่วงสั้นครับ
ค่ะ ที่คุณวรุตบอกว่ายังทรงตัวได้ในระดับสูงที่คุณแชมป์บอกเนี่ยนะคะ สูงขนาดที่มันเฉียวๆใกล้ๆตัวเลข สองพัน กลับมาอีกรอบนึงแล้วอะค่ะ
ครับ ณ ณ ปัจจุบันราคาทองคำนะครับ พยายามทดสอบระดับสูงสุด ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าจำกันได้ช่วงนั้น ราคาทองคำมีการทะยานแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ทดสอบระดับดังกล่าวครับ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สามสี่ ครั้งทีเดียวนะครับ เอ่อ พอผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้เนี่ยก็ทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อไป สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เลยนะครับ ดังนั้น ราคาในวันนี้ครับ พยายามขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งนะครับ แต่ถ้าดูจริงๆตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว เอ่อ เราก็ยังพบว่าการขยับหรือการขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวยังยืนได้ไม่มั่นคงนะครับ บางช่วงหรือบางตอนเนี่ยยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ราคาก็ยังมีลักษณะทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะ เอ่อ รักษาระดับเอาไว้นะครับ อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแตะระดับต่ำสุดวันนี้นะครับ เอ่อ ราคาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเอง ก็จะเห็นว่าราคาพยายามสู้แล้วก็พยายามเคลื่อนไหวทรงตัวในระดับสูง ดังนั้นในภาคบ่ายหากราคาสามารถยืนหรือทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ เรายังมองว่าโอกาสที่ราคาจะขยับไปทดสอบแนวต้านจิตวิทยาในโซน สองพัน ถึง สองพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังคงมีอยู่ แต่ ถ้าดูจากกรอบการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจริงๆอะครับ ต้องบอกว่าในกรอบ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้นนะครับ ราคาอาจจะติดในส่วนของกรอบ channel ด้านบนในโซน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ซึ่งถ้าราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมานะครับ หรือว่าหากภาคบ่ายราคายังยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ได้นะครับ เรามองว่าการย่อหรือการอ่อนตัวลงมาของราคา ก็จะมีแนวรับที่ถูกยกขึ้นมาในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ หากราคายังทรงตัวหรือไม่หลุดระดับ หนึ่งเก้าหกเก้า ได้นะครับ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำก็ยังมีลุ้นที่จะผ่าน หนึ่งแปด เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ขึ้นไปหา สองพัน ถึง สองพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยในโซน หนึ่งเก้าหกเก้า กับในโซน หนึ่งเก้าแปดแปด อาจยังคงต้องจับตาดูนะครับว่าราคาจะเลือก ผ่านไปทางด้านไหน แต่ถ้าดูจากการเคลื่อนไหวหรือโมเมนตัมของราคาทองคำแล้ว ก็มีโอกาสที่จะทะลุ หนึ่งเก้าแปดแปด ขึ้นไปหาโซน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้รองประธานเฟดเขามีส่งสัญญาณอะไรที่มีนัยยะไหมคะ
ครับในในส่วนของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ อย่างเช่น เอ่อ รองประธานเฟด เอ่อ ริชาร์ด คาริดานะครับ ออกมาแสดงท่าทีครับ เกี่ยวกับการหารือกันของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หลังจากประธานเฟดนายโจโรม พาวเวล มีการประกาศการ กำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อเป็นแบบ average inflation target เอ่อ เอ่อ targeting นะครับ หรือว่า เอ ไอ ที อะนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าพอเจอโรม พาวเวล มา เอ๊ะ นโยบายเงินเฟ้อแบบการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อแบบเฉลี่ยนะครับ ก็เลยทำให้บรรดาเหล่าเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยเริ่มกลับมาหารือ แล้วก็เจรจากันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในส่วนของรองประธานเฟดก็บอกว่า เอ่อ ยังไม่ได้แสดงท่าทีที่มีสัญญาณชัดเจนมากนัก แต่ก็พูดถึง ลักษณะหรือแนวโน้มในการปรับเปลี่ยนหรือดำเนินนโยบายการเงินในรูปแบบของการปรับลดงบดุลหรือกระตุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับดังนั้นเนี่ย การแสดงท่าทีของริชาร์ดคาริดารองประธานเฟดก็อาจจะทำให้เฟดมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้น ขยายตัวหรือกระตุ้นการจ้างงานเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่เฟดอย่างเช่นราฟาเอลบอตติกก็คือประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะครับยังออกมาแสดงท่าทีที่ค่อนข้างขัดแย้งกับรองประธานเฟดริชาร์ดคาริดาครับโดยราฟาเอล บอตติกเนี่ยยังมีมุมมองว่าการเพิ่มวงเงินในมาตรการ คิว อี อาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากนักแต่หากมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของนโยบายการคลังออกมานะครับซึ่งมาตรการดังกล่าวจะต้องถูกอนุมัติจากสภาคองเกรสและก็ทำเนียบขาวหากมีเม็ดเงินดังกล่าวออกมาจริงน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าพอณปัจจุบันเฟดก็ใช้มาตรการทางการเงินมากแล้วนะครับถ้ามีมาตรการทางด้านการคลังออกมาจริงๆน่าจะเป็นปัจจัยหรือเป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่าดังนั้น อาจจะต้องจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับว่าทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะมีสัญญาณหรือมีทิศทางอย่างไรถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ทยอยประกาศหรือรายงานออกมายังมีสัญญาณชะลอตัวหรือ drop ตัวลงก็อาจจะมีแนวโน้มที่เฟดอาจจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินหรือการทำ คิว อี เพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจอยู่ในระดับทรงๆตัวแล้วก็ปรับตัวดีขึ้นการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในระยะสั้น
อืม
ดังนั้นในคืนนี้ครับก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งนักลงทุนยังคงจับตาดูครับว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นต้นในเดือนสิงหาคม ในช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจาก ไอ เอส เอ็ม จะมีสัญญาณบ่งชี้ถึงการฟื้นตัวขึ้นทางด้านภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นทางด้านภาคการผลิตก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการจ้างงานที่ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเดือนสิงหาคมต้องถือว่าเป็นเดือนเดือนหนึ่งที่ทางสหรัฐเองมีการผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็ไม่ได้มีการปิดเมืองหรือว่าปิดเศรษฐกิจดังนั้นหากภาคการผลิตขยายตัวหรือกระเตื้องขึ้นดอลลาร์สหรัฐอาจมีโอกาสฟื้นตัวหรือกลับมาแข็งค่านะครับก็อาจจะสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้แต่ว่าถ้าตัวเลขภาคการผลิตในเดือนสิงหาคมออกมาแย่กว่าที่คาดการไว้ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนแล้วก็ดันให้ทองคำขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ต่อเหมือนกันครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็ติดตามด้วยก็จะเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่มสี่สิบห้าบ้านเราด้วยนะคะ แต่เบื้องต้นก็อาจจะต้องระมัดระวัง ฟังดูจากปัจจัยแล้วอาจจะต้องระวังแนวต้านแถวๆหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดแถวๆนี้ก่อนนะคะ มาดูกันที่ตัวของ Futures กันบ้างค่ะคุณแชมป์ เช้านี้มีมี
ครับ
<laughs> มีลุ้นน่ะ <laughs> มีลุ้นมีลุ้นแต่ว่าแปดร้อยสี่สิบห้าเอาไม่อยู่นะคะ แต่ว่ากลับมากลับมาใกล้ๆแล้วลุ้นต่อได้ไหมคะบ่ายนี้
ครับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ ดัชนีหรือแนวโน้มวันนี้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับช่วงเช้ามีลักษณะของการอ่อนตัวหรือทิ้งตัวลงต่อหลุดในส่วนของกรอบในโซนพันเอ่อโทษครับในโซนแปดร้อยสี่สิบเอ่อลงมาทำโลระดับแปดร้อยสามสิบเก้านะครับแล้วก็แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดในช่วงเช้านะครับทางนี้เนี่ยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future โดยรวมในระยะกลางยังถือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้าง ดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงไม่หลุดหรือทำโลใหม่ต่ำกว่าระดับแปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดนะครับซึ่งแปดสามหนึ่งจะเป็นระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมครับดังนั้นแล้ว จะต้องจับตาดูนะครับในภาคบ่ายว่าดัชนีที่ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นหากยังยืนเหนือระดับแปดสามเก้าได้ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าดัชนีสามารถทรงตัวรักษาระดับดังกล่าวได้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นไปทดสอบแนวต้านย่อยระดับแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดนะครับทั้งนี้เนี่ย การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของดัชนีหากดูสัญญาณหรือดูปัจจัยแวดล้อมแล้วอาจจะยังคงขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดนะครับส่วนหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้มีปัจจัยลบใหม่ๆกลับเข้ามากดดันแต่ก็ไม่ได้มีปัจจัยบวกกลับเข้ามาชี้นำดัชนีหรือดันดัชนีให้ขยับและปรับตัวขึ้นด้วยนะครับขณะที่ ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคอย่างเช่นในส่วนของตัวมาเลและก็สิงคโปร์กลับมามีสัญญาณการเคลื่อนไหวในแดนลบแล้วก็ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก็บวกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่าหากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของการเสี่ยงเปิดสถานะขายที่กรอบด้านบนระดับแปดร้อยห้าสิบเอ็ดถึงแปดร้อยหกสิบสี่จุดนะครับโดยใช้แปดหกสี่เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนแล้วเมื่อดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงให้ดูว่าจะหลุดแนวรับย่อยระดับแปดร้อยสามสิบเก้าจุดไหมถ้าหลุดเนี่ยเรามองว่าอาจจะสามารถรอเข้าซื้อคืนที่แนวรับสำคัญบริเวณแปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดได้ครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่หรือทรงตัวไม่อยู่ทำนิวโลใหม่จากระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมที่ระดับแปดสามหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของดัชนีเริ่มเปลี่ยนรูปแบบของการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway ถึง sideway ดับเอ่อ sideway กลับมาเป็นลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อในรูปแบบของ sideway down หรือทิศทางขาลงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการเล่นสั้นจากการทำกำไรในกรอบ แล้วก็อาจจะต้องเริ่มบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์เราจะหยุดยาว สี่ วันทำการครับ แล้วก็จะเริ่มมีการเก็บในส่วนของตัว super margin ด้วยครับ
ค่ะได้คุณช้างวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราเรามีวันทำการ สี่ วันนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบริหารความเสี่ยงหน้าตักของตัวเองด้วยนะคะ ภาพโดย